กรมอุตุเตือน 21-28 มิถุนายน ไทยตอนบนและด้านรับลมมรสุมจะมีฝนเพิ่มขึ้นแต่ไม่มากนักค่ะ ส่วนภาคใต้และภาคตะวันออกให้ระวังฝนตกหนักค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชาวบ้านตาดำๆค่ะ มาพบกับคลิปพยากรณ์อากาศนะคะ คลิปนี้จะเป็นการดูแนวโน้มฝนล่วงหน้าผ่านแบบจำลอง และแจ้งข้อมูลจากกรมอุตุค่ะไปเริ่มกันที่ข้อมูลพยากรณ์อากาศจาก Facebook ของกรมอุตุนิยมวิทยานะคะ ได้มีการแจ้งภาพกราฟิก แสดงการพยากรณ์ฝนรวมทุก 24 ชั่วโมง 10 วันล่วงหน้าค่ะ โดยในช่วงวันที่ 19-20 มิถุนายน ฝนน้อยลงค่ะ มีได้บางพื้นที่เนื่องจากมรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังอ่อนถึงปานกลาง ยังคงพัดปกคลุม คลื่นลมยังมีกำลังอ่อนถึงปานกลางค่ะ ส่วนช่วงวันที่ 21-28 มิถุนายน มรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมจะมีกำลังแรงขึ้น ทำให้ประเทศไทยตอนบนและด้านรับลมมรสุมมีฝนเพิ่มขึ้นบ้างแต่ไม่มากนักค่ะ และมีฝนตกหนักบริเวณภาคตะวันออกและภาคใต้ฝั่งตะวันตกสำหรับคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยตอนบนจะมีกำลังปานกลาง ขอให้ประชาชนบริเวณภาคตะวันออกและภาคใต้ฝั่งตะวันตกระวังอันตรายจากฝนที่ตกหนักและฝนที่ตกสะสมไว้ด้วย ชาวเรือบริเวณทะเลอันดามันควรเพิ่มความระมัดระวังในการเดินเรือ โดยเฉพาะบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองค่ะโดยจากภาพแบบจำลองฝนสะสมล่าสุดที่กรมอุตุลงไว้หน้า Facebook เมื่อวันที่ 19 มิถุนายนนะคะ ก็จะเห็นว่าในช่วงวันที่ 21-24 มิถุนายนค่ะ สีเกิดขึ้นน้อยมากนะคะ มีเพียงสีเขียวอ่อนค่ะ นั่นคืออาจจะเป็นฝนเล็กน้อยค่ะ ส่วน 25 มิถุนายนค่ะ สีเขียวจะเพิ่มมากขึ้นนะคะ เป็นสีเขียวเข้มค่ะ และที่เยอะที่สุดก็จะเป็นช่วง 26 และ 27 มิถุนายนค่ะ มีทั้งสีเขียวเข้ม สีเหลืองสีแดงนะคะ ก็คือมีโอกาสมีฝนตกหนักบางแห่งค่ะ ส่วน 28 มิถุนายน มีสีเขียวอยู่นะคะ แต่ว่าน้อยกว่าวันที่ 27 มิถุนายนค่ะ มาต่อกันที่ดูแนวโน้มฝนล่วงหน้าผ่านแอป Windy นะคะ ก่อนอื่นไปดูสรุปบริเวณที่มีฝนตกค่ะ ประจำวันที่ 19 มิถุนายนที่ผ่านมานะคะ มีฝนตกที่ไหนบ้างค่ะ เริ่มตั้งแต่ช่วงเที่ยงของวันที่ 19 มิถุนายนนะคะ ไทยตอนบนฝนน้อยมากค่ะ มีฝนตกหนักอยู่กลุ่มหนึ่งแถวจังหวัดตราดค่ะ ส่วนภาคใต้ค่ะ ก็จะมีกระจายกระจายกันนะคะ แถวจังหวัด สุราษฎร์ธานีค่ะ แถวจังหวัดระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรังค่ะ มีตกหนักบางจุดนะคะ นครศรีธรรมราชค่ะ ส่วนช่วงจังหวัดยะลา นราธิวาสก็มีฝนตกค่ะ ต่อไปไปดูช่วง บ่าย 3ค่ะ ช่วงบ่าย 3 ฝนก็ เข้ามาเยอะขึ้นโดยส่วนใหญ่อยู่ทางภาคใต้นะคะ ในส่วนของไทยตอนบน ฝนมีแต่ว่าค่อนข้างน้อยนะคะ มีกลุ่มฝนอยู่แถวช่วง จังหวัดนครราชสีมา รอยต่อปราจีนบุรีค่ะ แถวบุรีรัมย์ แถวใกล้ชายแดนกัมพูชาไปเลยนะคะ แถวร้อยเอ็ดมีนิดนึง สุรินทร์นิดนึง ศรีสะเกษแถวใกล้ชายแดนค่ะ มีฝนแต่ว่าถือว่าน้อยมากค่ะ แถวชลบุรี แถวจันทบุรีมีบ้างค่ะ แถวประจวบหัวหินมีเล็กน้อยแล้วก็ช่วงบ่าย 2ก็จะมีตกเยอะแถวสุราษฎร์นะคะสุราษฎร์ธานีค่ะแถวจังหวัดระนองค่ะ จังหวัดพังงามีบ้างนิดหน่อยจังหวัดตรังสตูลค่ะจังหวัดสงขลายะลานราธิวาสค่ะที่มีตกเยอะอยู่นะคะในส่วนของภาคใต้ค่ะช่วงบ่าย บ่าย 3ก็จะมีตกหนักแถวยะลานราธิวาสนะคะสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชค่ะ ไทยตอนบนมีแต่ว่าเล็กๆน้อยๆนะคะ อย่างเช่นแถวสุพรรณบุรีแถวอุทัยธานีแถวกาญจนบุรีมีบ้างนิดๆหน่อยๆค่ะ ช่วงจังหวัดจันทบุรีตราดมีตกหนักอยู่นะคะ บุรีรัมย์มีนิดนึงค่ะแล้วก็แถวยโสธรแถวร้อยเอ็ดนะคะแถวอำนาจเจริญค่ะแถวศรีสะเกษมีกลุ่มเล็กๆอยู่นะคะอุบลมีบ้างนิดหน่อยค่ะส่วนอีสานตอนบนไม่ค่อยมีนะคะกับภาคเหนือก็ไม่ค่อยเห็นค่ะ ช่วง1ทุ่มค่ะช่วง1ทุ่มนะคะจะมีกลุ่มฝนบริเวณภาคกลางค่ะเคลื่อนที่เข้ามาเรื่อยๆนะคะมีตกหนักแถวชัยนาทแถวสุพรรณบุรีแถวราชบุรีค่ะ แล้วก็ช่วงประมาณ1ทุ่ม2ทุ่มนะคะทางนครปฐมราชบุรีเพชรบุรีแถวกรุงเทพอยุธยาค่ะ แถว ชัยนาทแถวอ่างทองนครสวรรค์นะคะมีฝนตกค่ะแล้วก็ที่ตกหนักก็น่าจะเป็นช่วงกรุงเทพนะคะสมุทรสาครด้วยนะคะปทุมธานีก็ตกหนักค่ะสระบุรีลพบุรีมีตกหนักด้วยนะคะ2ทุ่ม3ทุ่มค่ะฝนขยับเข้าไปเรื่อยๆเข้าภาคตะวันออกค่ะเข้าสมุทรปราการฉะเชิงเทราปราจีนบุรีนครนายกนะคะตกหนัก4ทุ่ม ปทุมธานีอยุธยาลพบุรีสระบุรีนครสวรรค์มีตกอยู่ค่ะแล้วก็เริ่มเข้าชลบุรีเข้าปราจีนบุรีนครนายกระยองค่ะอันนี้คือช่วงสิ้นสุดที่เที่ยงคืนนะคะที่แอดมินทำคลิปแล้วก็ดูได้นะขณะนี้ค่ะ ส่วนของภาคใต้ในช่วงค่ำของวันที่19มิถุนายนที่ผ่านมานะคะจะมีฝนตกหนักค่ะก็คือภาคใต้ตอนล่างเลยนะคะยะลาปัตตานีนราธิวาสค่ะที่ในช่วงค่ำวันที่19ฝนตกหนักนะคะแถวนครศรีธรรมราชใกล้ทุ่งใหญ่ใกล้ฉวางก็มีตกหนักอยู่ช่วงค่ำค่ะ ช่วงดึกๆนะคะ กระบี่ค่ะก็เข้ามาบ้างนะคะหลังจากนั้นเที่ยงคืนใต้ตอนบนไม่ค่อยมีค่ะก็จะเหลือนิดหน่อยแถวใต้ตอนล่างนะคะ สรุปฝนที่ตกไปแล้วนะคะต่อไปดูแนวโน้มฝนล่วงหน้าผ่านแบบจำลอง ECMWF ค่ะบริเวณไหนมีสีคือมีโอกาสที่จะมีฝนตกนะคะสีฟ้าอาจจะเป็นฝนเบาบางอาจจะเป็นเมฆครึ้มหรืออาจจะไม่ตกไม่ครึ้มค่ะแล้วก็ไล่ไปที่สีเขียวสีเหลืองสีแดงแล้วก็สีชมพูตกหนักที่สุดนะคะแบบจำลองไม่ได้แม่นยำ 100% ค่ะคลิปนี้แอดมินจะดูแนวโน้มฝนล่วงหน้าในช่วงวันอาทิตย์ที่ 20 มิถุนายนกับวันจันทร์ที่ 21 มิถุนายนเท่านั้นนะคะเพราะว่าเมื่อวานเพิ่งดูแบบยาวๆไปค่ะวันนี้จะดูแค่สั้นๆ 2 วันนะคะแล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมาอัปเดตกันใหม่อีกทีนึงค่ะ เริ่มกันที่ 6 โมงเช้าของวันอาทิตย์ที่ 20 มิถุนายนค่ะ สีที่เกิดขึ้นบริเวณประเทศไทยค่อนข้างน้อยนะคะ ไทยตอนบนไม่ค่อยมีค่ะ สีอ่อนมากๆแถวจังหวัดตากแม่ฮ่องสอน แล้วก็แถวจังหวัดตราดค่ะ ภาคใต้สีฟ้าอ่อนๆนะคะ อาจจะตกหรือไม่ตกแถวจังหวัดระนองพังงาค่ะ ไปดู 9 โมงเช้าวันอาทิตย์ที่ 20 ค่ะ ภาคใต้มีสีฟ้าปนเขียวเข้ามาช่วงจังหวัด พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรังค่ะ สตูลนิดหน่อยนะคะ ภาคตะวันออกสีฟ้าอ่อนมากๆแถวจังหวัดจันทบุรีตราดค่ะ ภาคเหนือแถวจังหวัดแม่ฮ่องสอนตากค่ะ ส่วนภาคอื่นๆไม่มีนะคะ เที่ยงวันอาทิตย์ที่ 20 มิถุนายนค่ะ ฝั่งแนวชายแดนพม่าค่ะ มีสีฟ้าอ่อนๆเข้ามานะคะ แม่ฮ่องสอนตากค่ะ ลงมาทางกาญจนบุรีนะคะ ภาคตะวันออกแถวจันทบุรีตราดค่ะ ภาคเหนือนอกจากแม่ฮ่องสอนตากก็มีสีอ่อนๆแถวพิษณุโลกน่านค่ะ ภาคอีสานแทบจะไม่มีเลยค่ะ ภาคกลางจังหวัดอื่นก็ไม่ค่อยมี ภาคใต้นะคะ สีฟ้าอ่อนแถวชุมพร สุราษฎร์ ระนอง พังงา นครศรีธรรมราชค่ะ แล้วก็สีฟ้าปนเขียวเหลืองช่วงจังหวัดตรัง สตูล พัทลุง สงขลาค่ะ ไปดูบ่าย 3 วันที่ 20 ค่ะ ภาคใต้สีฟ้าปนเขียวเหลืองช่วงจังหวัดยะลา ปัตตานี นราธิวาสค่ะ สีฟ้าบริเวณจังหวัดนคร จังหวัดสุราษฎร์ จังหวัดพังงาค่ะ ชุมพรประจวบเล็กน้อย แถวกรุงเทพปริมณฑลมีสีเข้ามาอีกแล้วนะคะ ลุ้นว่าจะมีฝนตกเหมือนวันที่ 19 หรือเปล่านะคะ กรุงเทพปริมณฑลจังหวัดใกล้เคียงค่ะ นครปฐม สุพรรณ กาญจนบุรี นครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาทช่วงนี้นะคะ เป็นสีฟ้าอ่อนพร้อมสัญลักษณ์สายฟ้าก็คืออาจจะมีฝนฟ้าคะนองบางแห่งค่ะ อยุธยาปทุมธานี สีเล็กน้อยค่ะ สระแก้ว นครราชสีมา จันทบุรีตราดค่ะ สีฟ้าอ่อนๆนะคะ อีสานจังหวัดอื่นไม่ค่อยมีค่ะ ภาคเหนือก็จะเป็นช่วงจังหวัดแม่ฮ่องสอนตากนะคะ ที่เยอะหน่อย ส่วนเพชรบูรณ์อุตรดิตถ์สีอ่อนๆค่ะ 6 โมงเย็นวันอาทิตย์ค่ะ สีลดลงนะคะ ภาคเหนือก็ยังคงเป็นฝั่งแม่ฮ่องสอนตากค่ะ ลงมาทางกาญจนบุรีนะคะ ภาคกลางแถวกรุงเทพปริมณฑลสีอ่อนลงค่ะ เป็นสีฟ้าอ่อนๆนะคะ แล้วก็มีสีฟ้าแถวจังหวัดลพบุรีสระบุรีค่ะ ภาคตะวันออกไม่ค่อยมีนะคะ ภาคอีสานก็ไม่ค่อยมีค่ะ เย็นวันอาทิตย์ ส่วนภาคใต้ค่ะ ก็เป็นสีฟ้าปนเขียวเหลืองนะคะ บริเวณจังหวัดระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง สุราษฎร์ แล้วก็นครศรีธรรมราชค่ะ ไปดู 3 ทุ่มวันที่ 20 ค่ะ ภาคใต้เหมือนสีจะเยอะขึ้นนะคะ เข้ามาทางฝั่งอ่าวไทยด้วย ประจวบตอนล่าง ชุมพรค่ะ สุราษฎร์ นครนะคะ แล้วก็บางส่วนของตรัง สตูลค่ะ พังงา ระนองด้วยค่ะ ส่วนใต้ตอนล่างอย่างสงขลาลงไปไม่มีสีนะคะ ไทยตอนบนก็ไม่ค่อยมีสีเหมือนเดิมค่ะ ไปดูเที่ยงคืนค่ะ จะเข้าวันจันทร์ที่ 21 มิถุนายนนะคะ ภาคตะวันออกมีสีเข้ามาค่ะ บริเวณชลบุรี ระยอง จันทบุรี ตราดค่ะ ฉะเชิงเทรา ปราจีนบุรี นครนายก เรียกว่าเกือบทุกจังหวัดของภาคตะวันออกเลยค่ะ ภาค กลางนะคะ แถวราชบุรีนิดนึงค่ะ กาญจนบุรีสีอ่อนๆ ตากสีอ่อนๆเหมือนเดิมค่ะ อีสานไม่มีสีค่ะ ลงมาทางภาคใต้สีก็ยังไม่ค่อยมีนะคะ เที่ยงคืน ไปดูตี 3วันที่ 21 ค่ะ ภาคใต้สีก็ยังไม่ค่อยเยอะค่ะ สีอ่อนบริเวณฝั่งอันดามันค่ะ อาจจะไม่มีฝนตกแต่ที่ต้องระวังเลยนะคะ ก็คือช่วงภาคตะวันออกค่ะ เป็นสีเหลืองเยอะเลยนะคะ หนักหน่อยก็จะเป็นจันทบุรีตราดค่ะ แล้วก็รองลงมาก็แถวระยองชลบุรี ฉะเชิงเทราสระแก้วช่วงนี้นะคะ ก็มีสีเหลืองบ้างแต่ไม่เข้มเท่าจันทบุรีตราดค่ะสระแก้วปราจีนบุรีนครนายกฉะเชิงเทราช่วงนี้ก็เป็นสีฟ้าปนเหลืองนะคะ ส่วนจังหวัดกาญจนบุรีเป็นสีฟ้าค่ะ ตากมีสีอ่อนๆนะคะ นอกจากนั้นไม่มีสีเลยค่ะ ไปดู 6 โมงเช้าวันจันทร์ค่ะ ภาคตะวันออกสีอ่อนลงนะคะ ไม่มีสีเหลืองแล้ว เหลือสีฟ้าบริเวณจังหวัดตราดค่ะ ส่วนภาคอื่นๆนะคะ ถือว่าสีน้อยมากค่ะ แม่ฮ่องสอนตากยังคงมีสีฟ้าอ่อนเหมือนเดิมนะคะ ภาคใต้สีฟ้าอ่อนๆบริเวณจังหวัดตรังสตูลค่ะ 9 โมงเช้าวันที่ 21 ค่ะ ภาคใต้สีฟ้าอ่อนเข้ามาเยอะขึ้นนะคะ อาจจะมีเมฆครึ้มๆหรือฝนตกเล็กน้อยบางจุดค่ะ ระนองพังงาภูเก็ต กระบี่ตรังสตูลค่ะ พัทลุงค่ะ ภาคตะวันออกแถวตราดค่ะ ภาคอีสานแถวอุบลค่ะ ภาคเหนือแถวแม่ฮ่องสอนตากค่ะ ภาคกลางแถวกาญจนบุรีค่ะ เป็นแค่สีฟ้าอ่อนนะคะ นอกจากนั้นไม่มีสีเลยค่ะ ไปดูเที่ยงวันที่ 21 ค่ะ ภาคอีสานสีน้อยมากค่ะ มีสีอยู่เล็กน้อยแถวจังหวัดอุบลค่ะ ภาคตะวันออกจะเป็นสีช่วงจังหวัดระยอง จันทบุรี ตราด แล้วก็บางส่วนของฉะเชิงเทราค่ะ ภาคกลางมีเฉพาะฝั่งกาญจนบุรีค่ะ ภาคเหนือก็เป็นฝั่งจังหวัดตากแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่นิดหน่อยค่ะ ส่วนภาคใต้นะคะ สีจะเยอะช่วงจังหวัดสุราษฎร์ นคร ระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง สตูล พัทลุงค่ะ ชุมพรสีอ่อนส่วนตอนล่างยังไม่มีนะคะ ไปดูบ่าย 3 วันที่ 21 ค่ะ ทีนี้สีลงมาทางภาคใต้ตอนล่างด้วยนะคะ สีปกคลุมเกือบทุกจังหวัดของภาคใต้ตั้งแต่จังหวัดชุมพรลงมาถึงนราธิวาสค่ะ สีเหลืองอยู่แถวชุมพร แถวสุราษฎร์ใกล้รอยต่อนครค่ะ แล้วก็แถวปัตตานียะลานราธิวาสค่ะ ส่วนฝั่งพังงาภูเก็ต สีแบบอ่อนอ่อนกว่าฝั่งอ่าวไทยนะคะ ภาคตะวันออกค่ะ สีฟ้าช่วงจันทบุรีตราดค่ะ แล้วก็สีอ่อนกระจายกันเกือบทุกจังหวัดนะคะ แถวกรุงเทพปริมณฑลค่ะ แล้วก็จังหวัดใกล้เคียงอย่างนครปฐมสมุทรสาครนะคะ มีสีฟ้าเข้ามาด้วยค่ะ อยุธยาปทุมธานีในช่วงละแวกนี้ด้วยนะคะ ราชบุรีเพชรบุรีค่ะ กาญจนบุรียังมีสีอยู่ ฝั่งแม่ฮ่องสอนฝั่งตากนะคะ มีสีออกเหลืองๆนิดนึงค่ะ ส่วนอีสานนะคะ สีฟ้ามีอยู่แต่ว่าเป็นช่วงตอนล่างเท่านั้นค่ะ นครราชสีมาบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษอุบลค่ะ ไปดู เย็นวันที่ 21 ค่ะ สีลดลงนะคะ ลดลงกว่าช่วงบ่าย อีสานมีสีฟ้าอ่อนแถวอุบลศรีสะเกษค่ะ ภาคตะวันออกแถวปราจีนบุรีนครนายกค่ะ กับจังหวัดใกล้เคียงนะคะ แล้วก็จันทบุรีตราดสีอ่อนมากๆค่ะ ภาคเหนือแถวเชียงใหม่แม่ฮ่องสอนตากค่ะ ลงมาทางกาญจนบุรีค่ะ ภาคใต้แถวประจวบมีค่ะ กับฝั่งอันดามันนะคะ พังงาภูเก็ตกระบี่ตรังสตูลค่ะ แล้วก็แถวจังหวัดยะลานราธิวาสมีสีเหลืองค่ะ 3 ทุ่มวันจันทร์ที่ 21 มิถุนายนค่ะ ภาคใต้ก็มีสีฟ้าอ่อนนะคะ แถวชุมพร แถวระนอง แถวนครศรีธรรมราช แถวตรังสตูลพัทลุงค่ะ ภาคตะวันออกแถวจันทบุรีตราด แล้วก็ปราจีนบุรีนครนายกค่ะ ที่เยอะนะคะ ชลบุรี ระยองค่ะ แล้วก็มีสีออกเหลืองๆแถว อยุธยา แถวปทุมธานี แถวกรุงเทพค่ะ แถวนครนายกนะคะ สระบุรีมีนิดนึงค่ะ นี่3 ทุ่มนะคะ นอกจากนั้นภาคเหนืออีสานไม่มีสีเลยค่ะ และสุดท้ายนะคะ เที่ยงคืนจะเข้าวันอังคารที่ 22 มิถุนายนค่ะ ภาคอีสานค่ะ แถวบึงกาฬนครพนมนะคะ มีสีฟ้าเข้ามาแล้วค่ะ ดึกๆนะคะ นอกจากนั้นไม่มีสีนะคะ ภาคตะวันออกก็เป็นแถวสระแก้ว ปราจีนบุรีนครนายกค่ะ ลพบุรีสระบุรี เพชรบูรณ์มีสีอ่อนนะคะ จันทบุรีตราดค่ะ ภาคเหนือแถวจังหวัดตากค่ะ ภาคใต้ส่วนใหญ่จะเป็นฝั่งพังงา กระบี่ตรังสตูลภูเก็ตค่ะ นี่เป็นแนวโน้มฝนล่วงหน้านะคะ อย่าลืมดูข้อมูลจากกรมอุตุด้วยนะคะ ต่อไปปักหมุดสถานที่สำหรับคนที่แจ้งตำแหน่งไว้ในคลิปที่แล้วค่ะ
ปักหมุดสถานที่ค่ะจะเป็นการแจ้งตำแหน่งบนแผนที่ประเทศไทยในแอป Windy นะคะแล้วก็พยากรณ์ฝนให้ล่วงหน้า 1 วันค่ะ โดยตำแหน่งก็จะเป็นจุดที่เป็นวงกลมสีขาวในแผนที่นะคะ สังเกตแล้วก็จำตำแหน่งเพื่อจะได้ดูสีในช่วงต้นคลิปได้ค่ะ ส่วนค่าฝนแอดมินก็จะแจ้งเป็นตัวเลขหน่วยมิลลิเมตรนะคะ ถ้าแจ้งว่าค่าฝนต่ำๆไม่ถึง 1 หรือประมาณ 1 2 3 ก็อาจจะเป็นฝนตกเบาบาง เป็นเมฆครึ้มหรืออาจจะไม่ตกค่ะ ส่วนถ้าตัวเลขยิ่งสูง ค่ายิ่งสูงโอกาสตกยิ่งมากแล้วก็ตกหนักค่ะ
โดยคลิปนี้ค่ะทุกตำแหน่งจะดูแนวโน้มฝนตั้งแต่เช้ามืดของวันอาทิตย์ที่ 20 มิถุนายน ไปจนถึงเช้ามืดของวันจันทร์ที่ 21 มิถุนายนค่ะ ส่วนวันอังคารพุธพฤหัสจะดูว่ามีค่าฝนหรือเปล่า แต่จะไม่ได้แจ้งว่าค่าฝนเยอะหรือน้อยค่ะ สถานที่แรกบางไทรอยุธยาค่ะ วันอาทิตย์ไม่มีค่าฝนค่ะ ช่วงเช้าเป็นแดด ส่วนช่วงบ่ายถึงเย็น อาจจะมีเมฆครึ้มหรืออาจจะมีฝนฟ้าคะนองค่ะ วันจันทร์อังคารพุธมีค่าฝนส่วนพฤหัสเป็นแดดสลับเมฆครึ้มค่ะไผ่สาลีนครสวรรค์วันอาทิตย์ไม่มีค่าฝนค่ะ แต่อาจมีเมฆครึ้มๆหรือฝนฟ้าคะนองเล็กน้อยในช่วงบ่ายถึงเย็นค่ะ จันทร์อังคารพุธพฤหัสมีค่าฝนค่ะหนองบัวนครสวรรค์ค่ะ วันอาทิตย์ส่วนใหญ่เป็นแดดสลับเมฆครึ้มค่ะ หรืออาจจะมีเมฆครึ้มหรือฝนฟ้าคะนองในช่วงค่ำค่ะ ส่วนเช้ามืดวันจันทร์ก็ยังคงเป็นแดดส่วนใหญ่ค่ะ จันทร์อังคารพุธพฤหัสมีค่าฝนค่ะ ลานสักอุทัยธานี วันอาทิตย์เช้าไม่มีค่าฝนส่วนช่วงบ่ายอาจจะมีเมฆครึ้มหรือฝนฟ้าคะนองค่ะ จันทร์อังคารพุธมีค่าฝนค่ะ ดอนเจดีสุพรรณบุรี วันอาทิตย์ช่วงเช้าเป็นแดดจัด ช่วงบ่ายถึงเย็นอาจจะมีเมฆครึ้มหรือฝนฟ้าคะนองค่ะ จันทร์อังคารพุธพฤหัสมีค่าฝนค่ะ บ้านแม่ละเมาจังหวัดตาก วันอาทิตย์มีค่าฝนในช่วงบ่ายถึงเย็นค่ะ ประมาณช่วงละ 1 มิลลิเมตรนะคะ อาจจะมีเมฆครึ้มๆหรือฝนเบาบางค่ะ ส่วนเช้ามืดวันจันทร์มี 2 มิลลิเมตรค่ะ จันทร์อังคารพุธพฤหัสมีค่าฝนค่ะศรีสำโรงสุโขทัย วันอาทิตย์ไม่มีค่าฝนมีแดดสลับเมฆครึ้มค่ะ เช้าวันจันทร์ก็ยังมีแค่แดดสลับเมฆครึ้มนะคะ อังคารพุธพฤหัสก็เป็นแดดสลับเมฆครึ้มค่ะ อำเภอเมืองจังหวัดพะเยา วันอาทิตย์จันทร์แล้วก็อังคารค่ะ เป็นแดดสลับเมฆครึ้มนะคะ ส่วนพุธพฤหัสมีค่าฝนค่ะ วิเชียรบุรี เพชรบูรณ์ค่ะ วันอาทิตย์มีแดดสลับเมฆครึ้มค่ะ เช้าวันจันทร์ยังมีแดด ส่วนจันทร์อังคารพุธมีค่าฝนค่ะเชียงยืนมหาสารคาม เช้าวันอาทิตย์เป็นแดดค่ะ ส่วนช่วงบ่ายอาจจะมีเมฆครึ้มๆหรือฝนฟ้าคะนองเล็กน้อยค่ะ จันทร์อังคารพุธพฤหัสมีค่าฝนค่ะ กาบเชิงจังหวัดสุรินทร์ วันอาทิตย์มีแดดเป็นส่วนใหญ่ค่ะ อาจจะมีเมฆครึ้มในช่วงเย็นค่ะ จันทร์อังคารพุธพฤหัสมีค่าฝนค่ะ นครไทยพิษณุโลก วันอาทิตย์โอกาสเกิดฝนตกน้อยค่ะ ส่วนใหญ่เป็นแดดสลับเมฆครึ้มหรืออาจมีฝนเบาบางในช่วงเย็น จันทร์อังคารพุธพฤหัสมีค่าฝนค่ะ บ้านตาเสาห้วยราชบุรีรัมย์และโนนสุวรรณบุรีรัมย์ค่ะ วันอาทิตย์เช้าเป็นแดดช่วงบ่ายอาจจะมีเมฆครึ้มหรือฝนฟ้าคะนองเล็กน้อยค่ะ เช้าวันจันทร์ก็ยังมีแดดค่ะ จันทร์อังคารพุธมีค่าฝนพฤหัสเป็นแดดสลับเมฆครึ้มค่ะ วาริชภูมิสกลนคร วันอาทิตย์มีแดดเป็นส่วนใหญ่เลยค่ะ ส่วนจันทร์อังคารพุธพฤหัสมีค่าฝนค่ะภูเวียงขอนแก่น วันอาทิตย์ไม่มีค่าฝนมีแดดเป็นส่วนใหญ่ค่ะ วันจันทร์เป็นแดดสลับเมฆครึ้ม อังคารพุธพฤหัสมีค่าฝนค่ะ โนนสูงนครราชสีมา วันอาทิตย์ช่วงเช้าถึงเที่ยงเป็นแดดจัดค่ะ ช่วงบ่ายถึงเย็นอาจจะมีเมฆครึ้มหรือฝนเล็กน้อย จันทร์อังคารพุธพฤหัสเป็นแดดสลับเมฆครึ้มค่ะ ควนพัง ร่อนพิบูลนครศรีธรรมราช วันอาทิตย์ค่าฝนน้อยไม่ถึง 1 มิลลิเมตรในช่วงบ่ายถึงเย็นค่ะ วันจันทร์มีค่าฝน ส่วนวันอังคารและวันพุธเป็นแดดสลับเมฆครึ้มค่ะสิชลนครศรีธรรมราช วันอาทิตย์มีค่าฝนช่วงบ่ายถึงเย็นเล็กน้อยไม่ถึง 1 มิลลิเมตรค่ะ ส่วนที่เยอะจะเป็น4ทุ่มวันอาทิตย์ 8 มิลลิเมตรค่ะ วันจันทร์มีค่าฝน ส่วนอังคารและพุธเป็นแดดสลับเมฆครึ้มค่ะ บ้านนาสารสุราษฎร์ธานีค่ะ รวมทั้งตำแหน่งของเวียงสะ เคียนซา แล้วก็พุนพินนะคะ ลักษณะอากาศใกล้เคียงกันค่ะ คือมีค่าฝนในช่วงเย็นถึงค่ำของวันอาทิตย์นะคะ เริ่มตั้งแต่ 2-6 มิลลิเมตรค่ะ วันจันทร์อังคารมีค่าฝนค่ะ ส่วนพุธพฤหัสเวียงสะและบ้านนาสารมีค่าฝน แต่ในส่วนของเคียนซาและพุนพินเป็นแดดสลับเมฆครึ้มค่ะ ใครที่อยากให้ปักหมุดสถานที่แบบนี้บ้างนะคะ แจ้งชื่อตำบลอำเภอจังหวัดพร้อมด้วยคำว่าปักหมุดไว้ที่คอมเมนต์เลยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ